ไม่อย่างนั้นคนจะ ก็ตัดต้นอะไร พอ ตัดต้นกัน มาก มีศีลสมาธิปัญญาของอรหันต์ มารองรับ เพราะว่ามันนั่ง ท่านอาจารย์ถวายเลย ถวายง่ายๆก็ได้ ถวายร่วม ถวายร่วม มา มา เดี๋ยวจะได้รับพรครั้งเดียว ใครจะใส่ก็ได้นะ ได้ ได้ เราจะได้รับพรพร้อมๆกัน ในฐานะที่เดินทางมากับครูบาอาจารย์ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครังเอวะเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุ สังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณสุขังพะลัง อาจจะเดินทางไปไหนต่อนี่ <laughs> มหาพิมพ์จะเดี๋ยวพาลูกหลานไปไหนต่อลูกครับ โอ้เขาอังคาร เอา โอ้ ใช่ใช่อยู่แถวนั้นเอง โอ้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  ก็นอนอยู่ที่นี่ใช่ไหม ได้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 
ไปสองคนเลย ไปสองคนเลย
เขาทานไป ทำนาน เขาเรียกว่า เรื่องของเขาขึ้นมา อย่างการนี้แหละสีหนคร สีหนครนี่ก็คือ สีหนครนี่ก็คือมัน คำว่าสีหนี่ก็คือมันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็น ดินแดนของมหาราช ใช่ คือมันเป็นชื่อของเขาไปอย่างนี้
จะปฏิบัติตัวยังไงให้
ที่ตรงเรื่องว่า
คนวิบาก จะปฏิบัติเพิ่มเติมยังไง
ขอพรเลยขอพรไปขอพรฤาษีเลย
เมื่อกี้โยมก็ ขอแล้ว
ไปขอได้ใช่ไหม
ที่หลวงพ่อสูงหินใช่ไหมคะ
ใช่
ปู่ฤาษีจะมีปู่ฤาษีก่อน
ที่อยู่ข้างนอก
จะปฏิบัติตัวยังไงให้ พ้นวิบาก จะปฏิบัติเพิ่มเติมยังไง
ขอพรเลยขอพรไปขอพรฤาษีเลย
เมื่อกี้โยมก็ ขอแล้ว
ไปขอได้ใช่ไหม
ที่หลวงพ่อสูงหินใช่ไหมคะ
ใช่
ปู่ฤาษีจะมีปู่ฤาษีก่อน
ที่อยู่ข้างนอก
ถ่ายตรงนี้ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ พระอาจารย์กำชัยค่ะ พระอาจารย์กำชัย ตามได้ไปแล้ว
ผมขึ้นไม่ได้ปะ เจ๊มีปากกาป่ะไม่มีครับแล้วอาจารย์ ไปบ้านของเราอ้วนนะ
เจ๊ทำพระอาจารย์เอาของมาช่วยจะไปลงครัว
ครับผมครับ เดี๋ยวผมไปพาไปครับ
อธิษฐานเนี่ย เป็นลูกเป็นหลานก็เนี่ยมาค้ำมาคูณเนี่ยนะ วิ่งตามดูตาม มาค้ำมาคูณ จะทำดีแล้วนะ
เอาน้ำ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  ทั้งสามคนมาจากไหนสาม นั่นแหละนั่นแหละที่นั่นแหละ
มาจากกรุงเทพค่ะ
แล้วทั้งนั้นเรา
คณะเดียวกันคณะเดียวกัน
โอ้คณะ
ทั้งหมดมา11
ส่งข้อความมา
มา11ท่านแล้วก็
ไม่ได้
ท่านมานี่ท่านมานี่ครับ
ไม่มีจะไปขวางเขา
เป็นไร
เป็นคนดีตลอดเลยเนี่ย เราจะเด็กโตๆแล้ว ที่ถามนี่
ช่วงนี้ ก็จะเป็นการบรรยาย บอกเล่าเรื่องราว และก็สอดแทรกธรรมะไปบ้างเล็กๆน้อยๆ พอให้ บรรดาญาติโยมทั้งหลาย สำหรับผู้ที่ ใครปรารถนาที่อยากจะฟัง ธรรมะที่ออกมาจากวัดภูม่านฟ้าหรือว่าเมืองศรีหนครแห่งนี้ ซึ่งคลิปมาเช้านี้ ก็มีบรรการบรรยายไปแล้ว สำหรับบรรดาเรื่องราวและว่าญาติโยมทั้งหลาย ที่มีคนถาม เกี่ยวกับเรื่องที่มาที่ไปของ ทำไมถึงว่าวรมันเนี่ยอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ไพศาลเนี่ย ต้องกลับกลาย มาเป็นตำนาน และก็มีเรื่องเล่าเป็นเพียงแค่ ฉาบฉวยเท่านั้น และไม่สามารถปฏิติประต่อเป็นเรื่องราวพอที่จะ ทำให้รื้อฟื้นประวัติศาสตร์ ของที่มาของวรมันได้ และก็มีคนเนี่ย สนใจ
พูดอะไรได้
ตระกูลวรมันนี้เนี่ยเป็นยิ่งนัก ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยไม่ว่าจะเป็นชาวต่างประเทศ ต่างก็ให้ความสนใจ เกี่ยวกับเรื่องที่มาที่ไปของวรมัน ถึงกับขนาดตั้งสมมติฐานว่า วรมันนั้นเนี่ย สร้างเมืองออกใหญ่โต แต่ว่า อยู่ๆกับอันตรธานหายไป ซึ่งเมื่อเช้านี้เนี่ยตัวผู้เล่าเองเนี่ย ก็ได้ย้อน คืออุปโลกเรื่องราวของคำว่าการจะล่มสลาย ของมหาบุรุษที่ยิ่งใหญ่ ที่เคยสร้างตำนานที่ยิ่งใหญ่นั้นเนี่ย มาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นกรุงศรีอยุธยา และไม่ว่าจะเป็น ประเทศพม่า ของราชวงศ์เนี่ยบุเรงนอง ว่ามีความเป็นมาอย่างไร และคลิปนี้ ก็จะขอเล่าเรื่อง การล่มสลายหรือว่าการแตกแยกของราชวงศ์วรมัน ดังต่อไปนี้ เพราะอย่างน้อยๆเนี่ย ประวัติศาสตร์ชาติไทย ต่อไปในวันข้างหน้า มัน คือมีบุญสัมพันธ์ มีตัวละครเกี่ยวเนื่องกันกับเมืองพิมายเนี่ย ซึ่งเมืองพิมายนี้เนี่ย ก็เป็นเมืองที่อยู่ในประเทศไทย ในเวลานี้ และเมืองพิมายนี้เองเนี่ย เป็นเมืองรอง ที่มีมหาบุรุษเนี่ย ได้อุบัติขึ้นเนี่ยหลายพระองค์ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นวรมันองค์ไหนก็แล้วแต่ มักจะมีเรื่องราว เกี่ยวเนื่องกันกับ เมืองพิมายแล้วทั้งสิ้น เพียงแต่แค่ว่า มันไม่ใช่เมืองพระนคร มันไม่ใช่เมืองที่ กษัตริย์ราชวงศ์วรมันเนี่ย จะทำการก่อสร้างบ้านก่อสร้างเมือง เพราะว่า ปู่ฤาษีท่านพ่ออินปัด ท่านเดินทางจากเมืองเสียมเรียบเนี่ย มาพำนักอยู่ที่ เมืองเสียงเรียบในปัจจุบัน เดินทางมาจากชมพูทวีป ทีนี้ส่วนประเทศไทยเนี่ย พุทธศาสนานี้เนี่ยเดินทางมา จากชมพูทวีป เผยแพร่ ในสุวรรณภูมิก็คือประเทศไทยเนี่ย แต่ทีนี้ส่วนฤาษี ท่านเผยแพร่ศาสนาพราหมณ์ แต่ไม่ได้มาเผยแพร่อยู่ที่ในประเทศไทย แต่ไปเผยแพร่อยู่ที่ เมืองเสียมเรียบในปัจจุบัน หรือเมืองอินทปัตนครเนี่ยในสมัยโบราณ ฉะนั้นเวลาญาติโยมทั้งหลาย พอได้ฟังคำว่าอินทปัตนครนี้เนี่ย ก็จะมีเรื่องเล่า กันอยู่ 2-3 เมืองด้วยกันเขาเรียกว่าอินทปัตนครใหญ่อินทปัตนครเล็กอย่างเงี้ย ถ้าอินทปัตนครเล็กนี่ก็จะอยู่แถวแถว เขาเรียกว่าแถวสกลนครหรือว่าแถวอะไรต่างๆที่ว่าพญานาคเนี่ย แถวหนองหานแถวหนองอะไรแต่แล้วแต่เนี่ย เขาก็ไปผูกเรื่องกันมา แต่เรื่องเหล่านั้นเนี่ยคำว่าอินทปัตนครเนี่ย เป็นนามของฤาษีท่านพ่ออินปัต และก็เป็นผู้ให้กำเนิดศาสนาพราหมณ์เนี่ย และก็เป็นคู่อุปโลกอุปถัมภ์เนี่ยราชวงศ์จันทคุป และราชวงศ์วรมันเนี่ย จนเป็นที่กล่าวขานเนี่ย ของคนทั้งแผ่นดินเนี่ย แม้แต่ในปัจจุบันนี้เนี่ย ก็มีคนกล่าวขาน แต่ต้นสายปลายเหตุอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะทราบได้ว่า ทำไมศาสนาพุทธและศาสนาพราหมณ์นี้เนี่ย ต่างก็เดินทางมุ่งตรงมาเส้นทางอันเดียวกัน ก็คือ เมืองสุวรรณภูมิ สุวรรณภูมินั่นก็หมายความว่ามันก็มีทั้งลาวบ้าง มีทั้งพม่าบ้าง มีทั้งไทยบ้าง มีทั้งเขมรบ้าง และก็นำคำสอนมาเผยแพร่ ส่วนศาสนาพุทธเนี่ย เผยแพร่อยู่ที่ประเทศไทย ศาสนาพราหมณ์เนี่ยเผยแพร่อยู่ที่ประเทศเขมร ในปัจจุบันนี้ แต่ท่านทั้งสองนี้เนี่ย ต้องมีญาณอย่างรู้ ว่า ประเทศนั้นต้องเป็นของพุทธ ประเทศนี้ต้องเป็นของพราหมณ์ แต่ทำไปทำมาพราหมณ์กับพุทธก็โคจรมาเจอกัน เพราะว่า บุคคลที่มาเกิดเป็นเจ้าเมืองปกครองนครนั้นเนี่ย บางท่านก็เป็นโพธิสัตว์ บางทีก็เป็น มหาจักรพรรดิ ธรรมดาธรรมดาก็มีไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะ แต่ก็อยู่ในรูปแบบของคำว่า ถูกครูบาอาจารย์นี่เนี่ยคอยชี้แนะ คอยชักนำ ให้ศรัทธาให้เป็น และให้มีที่ยึดเหนี่ยวนั่นก็คือศาสนา ของแต่ละท่านของแต่ละประเทศ จนล่วงมาถึง ราชวงศ์ของพระเจ้าชัยวรมันที่7แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ยังไม่พูดถึงคำว่าชัยวรมันที่7หรอก เขาจะพูดอยู่แต่คำว่าเมื่อถึงรัตสมัย ของแผ่นดินชัยวรมันที่7ขึ้นมา ทีนี้ชัยวรมันที่7จะเป็นใครก็ได้จะเป็นใครก็ช่างไม่ใช่เรื่องสำคัญ สำคัญมันอยู่ที่ว่าแล้วใครเราจะ เหมาะสมกันกับ คำว่า พระเจ้าชัยวรมันที่7ใครจะไปเหมาะสม แต่ในศิลาจารึกในพงศาวดารเนี่ยของ คัมภีร์อินทปัตเนี่ย ท่านได้ปารภท่านได้ตรัสเอาไว้ว่า เมื่อถึงรัตสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่7 ประเทศเขาเรียกอินทปัตนครเนี่ยจะเจริญรุ่งเรืองมากที่สุด จะนำความยิ่งใหญ่เนี่ย มาสู่อาณาจักรวรมันนี้เนี่ยยังหาที่ปานไม่ได้ เหนือกษัตริย์ทั้งหลาย และกษัตริย์องค์พระองค์นี้เองเนี่ย ได้จุติมาจากสวงสวรรค์ ซึ่ง มีคำเปรียบเอาไว้ว่าอโลวะกีเตส่วนกลับชาติมาเกิด และจะเป็น มหาจักรพรรดิองค์สุดท้าย แห่งราชวงศ์วรมัน คือในคัมภีร์เนี่ยเขาเขียนเอาไว้อย่างนี้แล้วแหละ เพียงแต่แค่ว่า คนที่อยากจะเป็นวรมันเนี่ยมันก็จะมีอยู่แค่สองคนเท่านั้นแหละ เขาเรียกว่าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยก็มีอยู่แค่สองคน ก็คือเจ้าทมกับเจ้าทัต ก็คือเจ้าทมกับเจ้าทัตเนี่ย เพราะว่ามันได้คิวของเจ้าทัตเมื่อเจ้าทัตนี้เนี่ย ไม่สามารถที่จะ ขึ้นครองราชย์ก็ไปให้เจ้าทม ทีนี้เจ้าทมนี้ก็ไม่สามารถจะขึ้นครองได้แต่ว่าเอาซิข้างดันอยู่ตลอดเวลา ก็เลยตกเข้ามาสู่ หลานของ เจ้าทมกับเจ้าทัตอันเป็นลูกของชัยวรมันที่หก ซึ่งเขาเป็นเจ้าเมืองเนี่ยท่านเป็นเจ้าเมืองพิมายเนี่ย แล้วก็เป็นเจ้าเมืองที่ ไม่ได้มี คือไม่สามารถที่จะขึ้นครองบัลลังก์ได้ เพราะว่ากฎมนเทียนบานนี้เนี่ย เขาเรียกว่าอาทั้งสองเนี่ยจะต้องงดความสามารถก่อนถึงจะขึ้นครองได้ แต่ผลสุดท้ายปรากฏขึ้นมาว่า เจ้าทัตนี้เนี่ย เขาเรียกว่าเจ้าทัตเนี่ยงดความสามารถแต่เจ้าทมเนี่ยยังเอาซิข้างดันอยู่ ยังตั้งหน้าตั้งตามุ่งมั่นหวังแต่จะ ทุ่มเทเอาจริงๆจังๆประสงค์ก็เพื่อต้องการอยากจะ ทุ่มเท ที่อยากจะให้วรมัน เขาเรียกว่าราชวงศ์วรมันเนี่ย ราชวงศ์วรมันนี้เนี่ย มีกษัตริย์ที่ชื่อว่าเจ้าทมนี้เนี่ยเป็นชัยวรมันที่เจ็ด แต่ปรากฏขึ้นมาว่าสองคนนี้เนี่ย ก็ไร้บุญวาสนาไม่สามารถที่จะขึ้นครองบัลลังก์ได้ ในที่สุด มันก็ตกเข้ามาสู่ลาเขาเรียกว่าหลานตัวเองก็คือลูกของ ชัยวรมันที่หกนั่นแหละ ขึ้นครองราชย์ ซึ่ง ในคำพยากรณ์ของฤาษีทั้งหลายเนี่ยจะเป็นใครก็ช่างเนี่ยไม่ได้เกี่ยว แต่มันเกี่ยวอยู่ที่ว่า ชัยวรมันที่7นั้นเนี่ยเป็นม้ามืด อยู่ๆก็มานั่งบัลลังก์เลย ข้ามหัวคนนั้นข้ามหัวคนนี้มา แผ่นดินนี้เองจึงเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเนี่ย และก็ได้รับอานิสงส์อย่างมากมายก็คือเมืองพิมาย เพราะว่า ชัยวรมันที่7นี้เนี่ย ท่านเป็นเขาเรียกว่าท่านมีพื้นเพคือคนพิมาย พ่อจริงๆเนี่ย คือขอม แต่พ่อปู่ย่าตายายของขอมก็คือคนพิมาย มเหสีของชัยวรมันที่6เนี่ยก็คือคนพิมาย แต่พอ